ดอเลนเจอร์ มันมีแต่ท่ากับหอกอะมันมีเซตหรือเปล่าวะมันมีเซตอยู่เนี่ย ใช่ไหม
อ่าฮะ
กี่กี่กับกี้ก๊อกวะ ทำไมมึงไม่ซื้อเซตมันนะไอ้โล่เท่ๆนั่นนะ มันน่าจะทำโล่เป็นฝาตู้เย็นมาเนาะ
มา เออ
เท่ดิ ทำเกาะเป็นสี่เหลี่ยม จะวิ่งไปทางนั้นทำไมเนี่ยกูตัวแครี่
<laughs> โอ้ตีโคตรช้าเลย
เฮ้ยอะไรวะน่ะเอ้า
Forward.
เฮ้ย โดนสตัน เหรอ
อยู่ในป่าเนี่ย
I go in silence. Silent as mist. Tastes so sweet.
เอ้าทำไมกูไม่ซื้อของวะ
My sentiments
สัตว์เอ้ย
ซื้อของแจก
as well.
ไม่ซื้ออะไรสักอย่างเลย
Good enough. Into the fray. My bow is drawn. I'll cut a knot with your name on it.
เป็นไงการคว้างห่อของเท โอลิมปิก
One.
อื
Onward.
ม
So be it.
จุกจุก
Battle.
อาร์ควาเดน วะ
Way ahead of you.
ฝั่งมันอ่ะ
ทีมมันเหรอ
เออ
โคตรเฮียเลยทั้งนั้น
คาตามเล่นแล้ววะ
ถาม
That was my thought.
วาเดนเอซี
จะตายแล้ว
Agreed. Yes.
Onward.
ฟาร์มด้วยฟาร์มด้วย มึงบอกว่ากูสาใช้ skill
Agreed.
เราแต่ยังไม่ ได้คิวเลยใช่ไหมข้างล่าง
Way ahead.
ได้คิวกูได้คิวดักเอ้ยได้คิวนั่นอยู่
ตายแล้วเหรอทำไมกูไม่ขึ้นแอสซิสวะ
ไอ้ฟิงอ่ะ
Yes.
มึงอยู่ไกลอ่ะกูปาหอกแล้วกูเนี้ยแล้วกูให้ดับเบิลคิวคืน นักเลง
What is the battle?
หนีดูหนีดู
Silent as mist.
ดีนะตัวตัดป่าก็อยู่ทีมมัน
ดียังไงวะ
Good enough.
มันก็ไม่ตัดให้เพื่อนดิ
แต่มันก็มั่วๆไป
Going silent.
สาวสาวอย่างเดียว สาวอย่างเดียว สาว
I shall nip my enemies. That was my thought. Very well. My sentiments as well.
เอ้า
กลางล่างออกมา ให้มันทำคลิปเรา
So be it.
น้ำผึ้งหน้าแรง เฮ้ยมันไม่เอาว่ะหรือว่ามันเอาไปแล้ว
Forward.
มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว อยู่กับกูอันหนึ่งแต่กูกดให้
My bow is drawn.
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
To battle. Quiver. So be it. Silent as mist.
มันเก็บบาทไว้ทำไมซุง
ฮะ
Roshan has fallen to the Radiant.
มันเก็บบาทไว้ ทำไมเฮ้ย
เก็บเลย
เฮ้ยอะไรวะ โลชาแล้วเหรอ
Onward.
5 นาทีไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ
ทีมเราเนี่ย
เออนั่น เลย
Way ahead. I go in silence. Attack.
ปุ้ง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 
Bite frost. My bow is drawn.
ตุงไม่เอาระยะไล่อะฟื้นฟูมานา ของป่า
อันไหน
เอามาใช้ก่อน
Very well.
มึงพุ่งมามึงก็โด
My sentiments as well.
น
Agreed. Forward.
กูเป็นเป้านิ่งเลยไอ้เวน
That was my thought. Good enough. My sentiments as well. That was my thought.
มึงเจออ้าวฮู อ้าวฮู
Silent as mist. To battle.
เดินแท้งแบบไม่กลับเลยเธอ
อืม
Onward.
อะไร
เอ้า
ความผิด
Death in silence.
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
Bow is drawn.
อ้าวฮู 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 อ้าวฮู
I go in silence.
โอ้โหดเป็นอีกสกินทำไมวะ เออยัด ป้อม
Very well.
อ้าวฮู ชิบหายแล้ว
Silence.
สวย ตามก่อนกูเมียนตีกูเมียนตี
Yes.
อ้าวฮู หน้าหลาเลยไม่ได้แย่
Indeed. Forward.
สวยๆไป
อ้าวฮู ดีโอเนดัตนะเว้ย
Way
อยู่ในดัด ไอ้ภาค300 อะนะใช่ไหม
เยอะ เออใช่
กูดูอยู่ภาคเดียวนะ
Feel my cold embrace.
เออฮู โอ้โหกูตีต้องนานมึงก็ตีคนละตัวก็ได้
My bow.
มันมีต้องหลายตัว แย่ง
ไอ้ภาคที่ ลูก
Good enough.
<laughs> อะไรนะหน้าลูกมันเหมือนพ่อ
หืม
ไอ้ที่มันสลับหน้ากับพ่อ
อ๋อที่ผู้หญิงเขาได้ตายโดยการจับมือแต่ผู้
ภาค เออมันเป็นภาคอะไรนะ
ถูกปาก ภาคพิสดาร
Silent as
เออภาคพิสดาร
มีฮอต GTA ตอนจบ ทรานส์ฟอร์เมอร์เสียบปลั๊กโคตรคุย
Onward.
เออฮือ
Yes. Agreed. Way ahead of you.
โอ้นายโดน
Very well.
ต่างไปไหน
เดินของกูไปเรื่อย
มึงชอบแบบเวลาเลนสงบมึงหนีเนี่ยเพื่อน
My bow is drawn. I'll take that.
อ๋อไม่ส่ง มานาวะ
Good enough.
เอามาเรียน
เออฮือ
They go in silence.
กูมีมานาอะไร
มานารีเจน
เอาไป
To battle.
ไม่เอากูเอาให้มึงผิดอันไอ้เชี่ย
อ่ะให้คืน
ผิดอันผิดอัน
My sentiments as well.
ผิดอันไอ้สัตว์ ซุงมึงเอา6 มาใช่ไหม
เออ
เออ
So be it.
เอาแล้วมึงใช้อะไรอ่ะเอา5ไป
That was my thought.
ทำไงได้ซุง
มาแล้วตังมีตัวอื่นที่น่ารักกว่านี้ไหมเพื่อน
Four.
เออฮือ เออฮือ เออฮือ
มีใบมีใบ
เออฮือ
It's all.
เออฮือ
The
เออฮือ
อ่า
battle.
มันโหดโพด เออฮือมาถืออีก เออฮือ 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 เก่งแค่ไหนมึงก็ต้องตายบ้างแหละ
Very well.
วะ
I hardly knew you. Just as well.
โอ้โหมึงปักเสาตรงนี้เลยเหรอไอเวน
กูกลับบ้านนะกูกลับบ้าน
Yes. Dire's structures are fortified.
ตีเสาก่อน
Homecoming กัน ลิกกี้จะตายลิกกี้จะตาย เออ
ตายเถอะลิกี
ไอ้เหี้ยกูไม่ทันซื้อสมุด สัตว์โมเดบวก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูก็ไม่ทันเหมือนกัน
โมเดบวก
My sentiments as well.
โอ้ เฮ้ย ปลาหัวกว่าถือ เอิร์ธอยู่กับใครวะ
เพิร์ดอยู่บนเนาะ
I go in silence.
มาล่างแล้ว
เทียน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 อยู่นี่
เจนอยู่ไหน
ข้างหลังเนี่ย
หา
So be it.
กูเมียนตี
นั่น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 
Way ahead of you.
โอ้มีบิงแล้วกู ไม่ บอกโดนเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีเงิน3,000
Silent is best.
ถ้ามึงเล่นไม่ซื้อรองเท้า
That was my thought.
ยืนดีก็ไม่ต้องมีแล้ว
Ah.
ลีโอไนดัสสอนว่า ลูกผู้ชายไม่ตายอย่ากลับบ้าน
Feel the frost.
ไอ้สัส แล้วก็กระโดดลงบ่อ
อาพื้
My bow is drawn.
ลึก 1 กิโลอะไรเงี้ย
จนนอนค้ำเอวเนาะ เมื่อไหร่จะตก
Your fate is sealed.
อาฮือ
Enough.
อาฮือ อาฮือ
Way ahead of you.
อาฮือ
My sentiments as well.
วาย เขิน อาฮือ
Silence is best.
งงอ่ะตกใจแล้วหรอ
So be it.
ไอ้นี่มานะ
ไอ้อะไรนะ
อะไรนะ
Go in silence.
อาร์ควาเดน
ทำไมกูเต้นเรื่อยๆวะ ทีม
งั้นมึงก็
Yes.
ได้คิว
สงสัยไหมตอนที่กูเล่นไททันเตอร์แล้วกูมีท่าเยาะเย้ยเหมือนกัน
แต่นี่กูมีอยู่
My bow is drawn.
อาฮือ อาฮือ อาฮือ
Onward.
ตุงอะไรมาในป่า
เขียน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 
Pride of the Drow. To battle. Very well.
ป้องออฟเมด แฮนด์ออฟเมดัส
โยนคูณสองคูณสามอ่ะ
Agreed.
สายรวย
Forward.
ใจเย็นรอก่อนเพื่อน กูรอเมียนตีเฉยๆนี่มันจะเมื่อกี้กูบวกแล้ว
Good enough.
หนีมึงดีกว่าเพื่อน มึงฟาร์มนะ
กู กูก็อยากไปเหมือนกันนะ
That was my thought.
ไม่ต้องฟาร์ม
Feel the bite of frost.
อาฮู อาฮู
Agreed.
Way ahead.
แล้วทำไมมันคิวโรชานได้ มันให้ไอเฮียนี้แทง
อ๋อ
ตอน
My sentiments, Roshan has fallen to the Radiant.
เอ้ยไม่ใช่ดิ วะ ตอนนั้น 5 นาทีมันยังไม่เวล6 เอาเองก็ได้
So be it.
เอาทั้งสองอย่างเลย
เรามียูซ่าด้วยเหรอ ยูซ่าก็ทีมมันนี่
My time has come.
ถ้าออกเกมส่งผลกระทบนะซุงเกมนี้
ฮะ
ดูสิ ยูซ่ามันจะหลุดไหม3
Arrows fly.
นาที
I go in silence. Bottom is missing.
กูควรจะบอกตัวเองเนี่ยว่าระวัง
Battle. Yes. Good enough.
แซน
Forward.
อย่าว่าบอนับตัวคิวบักเป็นโหลแล้วนี่
Onward.
<laughs> กี่เป็นโหล
Silent as mist.
กลางเอาดิ ตีเร็ว
กูใช้ไอ้นี่อยู่กูใช้โกโบอยู่
Very well.
ปักกู้มาอยู่กลางเดี๋ยวว่า บวก
That was my thought. My bow is drawn.
ใครเวล25 15 นาที
ใครเอนเตอร์
ฮะ
ใครนะ
ลิสมันบอกอะ
Mm.
ลิสเวล25แล้วเหรอ
ใช่เหรอ
Onward.
ใครเวล25ป่ะหรือลิสกิแซนคิงไอ้เหี้ย
มันเอ้ยโกง
Way ahead.
มันเอาทาเลนต์อะไรวะเฮ้ย ของก็มีโคตรเยอะเลย
To battle.
อยู่ในป่าตรงเนี้ย เดินดูได้ซุง
My sentiments as well.
ยาน
มันมีตัวอยู่ในนั้นน่ะตัวหนึ่งอะเพี้ยนหรืออะไร
มันมี
ซุง
Silence.
อ่าฮือ อ่าฮือ
Of the wood are mine. That was my thought.
โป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 ตึง
Very well.
ไม่น่าเข้าไปช่วยกับมึงเลย
ตายเหรอ
ไม่ตาย
My bow is drawn.
แต่เข้าไปโดนชิงมา เฮ้ย What the fuck
เนี่ยมันเห็นตรงเนี้ยหวาน เนี่ยใครตัดต้นไม้ได้วะ ดี สปาร์ตา
ไอ้เหี้ยแซนคิงเล่นไม่กลัวเลยวะ
ของมันเยอะแล้ว
Yes. Oh, so sweet. Arrow, silent.
จงระวัง เฮ้ย
For a deathbed.
ดูแต่มึงกูไม่ระวัง ไอ้เหี้ยมีทั้งชีต มึงโดนดูดอยู่ซุ่งเปิดเกาะเปิดเกาะ
อาฮู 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 ไอ้โทรมา
แม่ง
รู้จักเวลา
I go in silence.
อาฮู
Good enough.
อาฮู เกินไป เป็นไงเจออาฮูกู
Time has come.
เคลียร์เด้อเคลียร์เด้อกู
เขียดเด้อประดับคะแนนของกูเขียดเด้อ เล่นดีปานนี้
Good
ยังบ่ตายแค่ครั้งอยู่นี่
So be it.
มึงอย่าเด้อมึงอย่าหาเห็ดเด้อ อาฮูอาฮูอาฮู
Forward.
อ้าวเหี้ยแล้วกู
Forward.
อาฮู อาฮู
That's my luck.
อาฮูมึงไปใส่อาฮูอ้าวมึงออกไม่ได้นะครับมึงออกไม่ได้นะครับ
เอามันออกไม่ได้อะ
เออเมื่อกี้จำไม่ได้เหรอที่ตอนนั้นมันพุ่งหนีไม่ได้
เออเออ
อาฮู
ซุงข้างในนี่ซุงข้างในนี่
Agreed.
ใส่ กูตัดต้นไม้บ่ได้แหมมึงมี skill ตัดต้นไม้
เอารีเฟรชเชอร์มาออนติ
Very well.
สองโมงอย่างเงี้ย
เออ
My bow is
โอ้เห็นกูซ่านี่โอ้โห
The enemy's middle tower has fallen. Way ahead of you.
เอ้ย
Dire structures are fortified.
ไอ้เหี้ยเขิน
Battle.
อ้าวฮู้
So be it. The price you pay. Onward.
อาฮู้อยู่นี่ ด่านมันต้องเกิดนะเพื่อนนะ
นี่ก็เกิดอยู่
Yes.
นานๆไปพี่แท้งให้บอกไหวเด้
Good enough. I'm under attack.
อาฮู้ กูเห็นมึงโดดไอเวน อาฮู้ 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 กูตายกูตายอย่าทำอย่าทำกูไม่ยังไม่อยากตายหิวหิว
My sentiment as well.
กู ว่าน่าดอกกูตายผู้เดียวนี่แม่
Go in silence.
สู้ไปใส่กัน
กลัวป้อมให้กลัวป้อมให้
เครียดเลยเครียดเลย
Enemy's middle tower has fallen.
ฉันศูนย์แล้วฉัน ศูนย์แล้ว
Silent is
เอาป้อมบนเลยสิ
Battle.
เอ้ยกูอยากดูรีเพย์ว่ะทำไมมันรวยจังวะไอ้พวกแซนคิงอะไรเงี้ย ปาด
Arrow.
เล่นโคตรดีเลยนะจริง
ปาด กูแจ้งให้แต่ต้นเกมไม่มีไม่ชมกูจะแอบ
เนี่ย MMR 3,000
You will find
มึงก็เล่นเก่งครับเพื่อน
เออ ชมแต่แซนคิงโอ้โหเอ้ยแต่มันฟาร์ม
อืม มึงเล่นเทพมึงเล่นเทพมากเลย
เออ
My bow is
ชมกูสิ เฮียนั่นมันฟาร์มมันเลยโหด นี่เอาคนเนี่ยไม่มีใครยึดให้นี่ กูทำไม่หมด
ใช่ใช่มึงเก่งมากเลย
เอา อู้
Agreed. The enemy's bottom tower has fallen.
แทงป้อมให้อยู่
Death. Monsters drown.
Arrow fodder. Forward.
กูยืนเฉยๆยืนแทงป้อม พวกมึงก็ไปฆ่าเขาสนุกใจเอาเหี้ยก็ตีป้อมแล้วสัตว์ หัวใจหัวใจหัวเจียว เกมแรกของเราหรือเปล่ามันเนี่ย
ไม่ใช่เกมสองแล้วเกมแรกเราออก ไม่ใช่เราออกมัน ใช่ไหมเมื่อกี้เกมแรก
อย่าทำให้ฉันอาฮู้
That is my
จำชื่อแซนคิงก่อน เดี๋ยวไปเล่นกับมัน
Fair trade.
จำชื่อมันไว้
Good enough.
เกมนี้จะไม่ถูกนับคะแนน
มันก็โหดโพดสิบ่ถึกนับคะแนนนี่
My heart.
อันติกูแม่งป้อมยิงไม่เข้าเด้เฮ้ยเอาวะในป้อมปะเพื่อน
ลองดูตัว
มึงดูกูแทงให้อยู่นี่ เออคิวกันใหญ่คิวกันใหญ่
เหี้ยเลยจะตาย มันตีเข้าอยู่ใช่ไหมแล้วมันชิ่งมาหากูเมื่อกี้
เออ
เต็มเลย
มันน่าจะเป็นตอนก่อนกลางนี้หรือเปล่าเพราะว่ากูโดนเยอะเลยเมื่อกี้
เหี้ย
Life is all a gift.
damage อาจจะน้อยนิด แต่ชีวิตพี่น้อย โอ้ GPM
damage สองตอนนั้นแม่งโหชิบหายนะ
เชื่อ
GPM 1,100
GPM แม่ง 1,000อ่ะ มึงฟาร์มไงวะ
โคตรเร็ว
วากวากแบ็คโคดิ ดูไปเอาน้ำแข็งก่อน จะได้หนีจากแซนคิง เอาน้ำแข็งแป๊บ
อ๋อไปไหนนะ ไปแล้วไอ้สัส